โปรดระวังมิจฉาชีพในการซื้อคอมด้วยนะครับคุณผู้ชมอันนี้เตือนด้วยความหวังดีจาก BossPC นะครับผมคือมิจฉาชีพเนี่ยมันจะมาในรูปแบบประมูลคอมซะส่วนใหญ่นะครับประมูลในที่นี้คืออะไรเอาคอมเซ็ต แล้วแอบอ้างว่าเป็นมือ2คอมเซ็ต5090อย่างเงี้ยแล้วมาเปิดประมูลที่ 20,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับแล้วมิจฉาชีพเนี่ยมันก็มาในรูปแบบของการ Copy Page นะครับการ Copy Page ก็ เพจบางเพจที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยยอดไลค์เยอะกว่าเพจจริงด้วยซ้ำไปอันนี้ก็โปรดระวังกันไว้ทีนี้ การ รักษาตัวเองอะเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นมิจฉาชีพอะไรเงี้ย ทางออกที่หนึ่งเลยผมมองว่า ร้านทุกร้านที่เขาอยากได้เงินจากคุณนะครับที่เป็นร้านคอมหรือวงการอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาต้องยินดีให้ลูกค้าวิดีโอคอลผ่านช่องทางร้านคุณได้นะครับวิดีโอคอลดูของแล้วก็ ให้ดูเลขบัญชีนะวางของคู่กับเลขบัญชีให้คุณมั่นใจขึ้นในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คแบบเบื้องต้นนะครับร้านแต่ละร้านคง ถ้าเป็นในรูปแบบของมิจฉาชีพเขาจะให้คุณสแกน QR code นะครับ QR code เพื่อสแกนจ่ายเงินแล้วก็เป็นในการของเข้าบัญชีม้าก็มีความผิดอีกอันนี้ก็ระวังกันไว้นิดนึงเพราะว่าตอนนี้ผมเข้าใจดีว่าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์หลายๆอย่างมันราคาขึ้นเยอะมากๆพอสมควรดังนั้นแล้วไอ้มิจฉาชีพพวกนี้มันก็เอาตรงนี้แหละมาเป็นช่องโหว่ให้พวกคนที่โลภมากนะครับผมใช้คำว่าโลภมากเลยแล้วกันนะ คนที่โลภมากคนที่ไม่รู้คนที่แบบเอ้ยทำไมไอ้ร้านนี้ขายแพงจังแต่ไปเจอ มิจฉาชีพแต่ไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพเนี่ย ไอ้ร้านนี้ขายไอ้ BossPC ขาย 30,000 ไอ้มิจฉาชีพขาย 25,000 20,000 ต้นๆเองกูไปซื้อมิจฉาชีพดีกว่าแต่ความจริงก็ นั่นแหละครับคือถ้าคุณเช็คราคาตลาดแล้วเนี่ยร้านนี้ก็ 30,000 ร้านนี้ก็ 30,000 ร้านนี้ก็ 30,000 เฉลี่ยนะมันไม่มีร้านไหนที่มาขาย 25,000 23,000 หรอกครับจริงๆอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับอย่าไปหลอกตัวเองว่าคุณจะหาของได้เทพได้ถูกขนาดนั้นอาจระวังเจอโจรก็เป็นไปได้ฝากไว้ด้วยละกันด้วยความปรารถนาดีที่ BossPC ครับ